เหนือกว่าวอลสตรีท ส่วนที่1นะครับ เราจะเกี่ยวเนื่องกับ การเกริ่นนำของหนังสือ และ ทฤษฎีงานคอกเทล และในส่วนที่ ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับหุ้น นะครับ ผมซื้อหุ้นของบริษัทที่มีผลงานตามพื้นฐาน บริษัทที่ประสบความสำเร็จ ขยายเข้าสู่ตลาดใหม่ กำไรเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นก็เพิ่มตาม หรือซื้อบริษัทที่มีปัญหากำลังฟื้นตัว ซึ่งมักจะใช้เวลาประมาณ 3-10 ปีจึงจะเห็นผล ถ้าจะหาหุ้น 10 เด้ง ต้องดูที่ Market Cap สมมุติ Market Cap 10 พันล้านเหรียญ 10 เท่า ก็คือ 100 พันล้านเหรียญ ถามว่าต้องได้กำไรเท่าไหร่ จึงจะรองรับ Market Cap 100 พันล้านเหรียญ ก็ให้ดูจากค่า PE นะครับ สมมุติ PE เท่ากับ 40 เท่า 100 พันล้าน ส่วน E earning นะครับ เท่ากับ 40 E earning จะเท่ากับ 2.5 พันล้าน สิ่งที่ต้องระวังก็คือ การเข้าสาย หมายถึงว่าการซื้อหุ้นในราคาที่แพงแล้ว การซื้อหุ้นที่มีค่า PE สูงแล้วนะครับ จะต้องติดตามดูว่าการเติบโตในอนาคต จะมาจากไหน และเมื่อไหร่มันจะเริ่มชะลอตัว การเก็บบางบริษัทที่ราคาไม่ไปไหนไว้ เพราะมีฐานะทางการเงินที่ดี และมีหลักฐานว่าอนาคต อาจจะดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องทำเงินในหุ้นทุกตัวที่เลือก ชนะ 6 ใน 10 ตัว ก็สามารถสร้างผลงาน ได้ที่น่าพอใจ การประสบความสำเร็จในช่วงชีวิตของคุณ ก็คือหุ้นที่ชนะมากๆไม่กี่ตัว และตัวที่บวกเหล่านั้น จะท่วม ตัวลบที่ไม่ประสบความสำเร็จได้ การขาดทุนจำกัดเท่ากับเงินที่ลงทุนไป แต่กำไรไม่มีขีดจำกัด ในเวลาหลายๆปี หุ้นมีราคาสูงเกินไป เป็นสัญญาณตลาดหมีกำลังจะมา ส่วนตลาดกระทิง ต้องปีนกำแพงความวิตก กังวลไม่เคยหยุด อย่าให้สิ่งรำคาญใจทำลายพอร์ตที่ดีของคุณ อย่าให้สิ่งรำคาญใจทำลายการพักผ่อนที่ดีของคุณ อย่าเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าคุณมีเงินสดน้อย ในวันที่ตลาดตกไปเยอะ ในที่สุดแล้ว บริษัทที่ดีเยี่ยมจะประสบความสำเร็จ ส่วนบริษัทที่ไม่เอาไหนจะล้มเหลว คุณจะต้องเลือกหุ้น และตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง การจะได้ผลตอบแทนที่สุดยอด คุณจะต้องซื้อและขายในเวลาที่ถูกต้องแม่นยำ ในบริษัทที่คุณคุ้นเคย ราคาหุ้นจะวิ่งเมื่อนักวิเคราะห์สนใจ สถาบันให้ความสนใจ ถ้าหุ้นตกแต่พื้นฐานยังเป็นบวก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือถือต่อ หรือจะดีกว่านั้นก็คือซื้อเพิ่ม ไม่มีใครคาดการณ์อนาคตภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้ นักลงทุนที่สะเพร่าจะมีอารมณ์ผันแปรไปเรื่อยๆ 3 สถานะ คือ 1. กังวลหลังจากตลาดตกหรือเศรษฐกิจดิ่งลงเหว ซึ่งทำให้เขาไม่กล้าซื้อหุ้นดีๆ หุ้นจากบริษัทดีๆในราคาถูก 2. อิ่มอกอิ่มใจ หลังจากที่เขาซื้อหุ้นแล้วหุ้นราคาสูงขึ้น นี่เป็นเวลาที่เขาควรจะกังวลและตรวจสอบพื้นฐาน แต่เขาก็ไม่ทำ 3. กระสับกระส่าย สุดท้ายหุ้นของเขาก็ตกลงมาในช่วงที่ตลาดไม่ดี และราคาหุ้นก็ตกลงมาต่ำกว่าทุน แล้วเขาก็ยอมจำนนและขายทิ้งไป บางคนเรียกตัวเองว่านักลงทุนระยะยาว แต่ก็ยาวถึงแค่การตกหนักในครั้งต่อไป หรือได้กำไรเพียงจิ๊บจ้อยเท่านั้น ทฤษฎีงานคอกเทล ช่วงที่ 1 ถ้าคนอยู่ในงาน 10 คน ในช่วงตลาดตกระยะหนึ่ง จะไม่มีใครพูดเรื่องหุ้น เขาอาจจะพูดเรื่องลมฟ้าอากาศ มากกว่าจะคุยกับผู้จัดการกองทุน นั่นเป็นไปได้สูงว่าตลาดหุ้นกำลังจะขึ้น ช่วงที่ 2 ตลาดปรับตัวขึ้น 15% คนจะสนใจนิดหนึ่ง อาจจะถามว่าหุ้นมีความเสี่ยงแค่ไหน และแล้วก็คุยเรื่องลมฟ้าอากาศต่อไป ช่วงที่ 3 ตลาดปรับตัวขึ้น 30% คนจะเลิกสนใจเรื่องอื่น มาล้อมรอบผู้จัดการกองทุน ต่างคนต่างพยายามดึงเขาออกจากงาน และถามว่าควรซื้อหุ้นตัวไหน ทุกคนในงานปาร์ตี้จะลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง ช่วงที่ 4 ทุกคนต่างล้อมรอบเขา และบอกผู้จัดการกองทุนว่า ควรซื้อหุ้นตัวไหน ทุกคนจะมีหุ้นเด็ดคนละ 3-4 ตัว เมื่อดูหุ้นก็จะพบว่า หุ้นทุกตัวขึ้นหมดแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นสัญญาณที่แน่ชัดว่า ตลาดได้ขึ้นไปถึงยอดดอย และพร้อมที่จะตกลงแล้ว ผมเชื่อในการซื้อหุ้นที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะบริษัทที่มีราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน หรือหุ้นที่ไม่ได้รับความสนใจตามที่ควรจะเป็น ไม่ว่าดัชนีตลาดจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม ผมอยากสามารถคาดการณ์ตลาด และรู้ว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำล่วงหน้า แต่ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ ผมก็พอใจที่จะค้นหาบริษัทที่มีกำไรดี แบบเดียวกับที่บัฟเฟตต์ทำ ซึ่งผมสามารถทำกำไรได้ ทั้งในตลาดที่แย่ และตลาดที่ดี มีหุ้น10เด้งยอดนิยมของผมหลายตัว ปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วงตลาดไม่ดี แม้ว่าคุณจะรู้ว่าอุตสาหกรรมด้านนั้นจะดี แต่ถ้าคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งในอุตสาหกรรมนั้น โดยไม่ได้วิเคราะห์กิจการ โดยไม่ได้ทำการบ้าน คุณก็ขาดทุนไปแล้ว 90% 95% การเลือกอุตสาหกรรมที่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้คุณขาดทุนทรัพย์สินครึ่งหนึ่งได้ ถ้าคุณเลือกหุ้นผิดตัว แต่ถ้าคุณเลือกหุ้นที่ถูกต้องแล้ว ตลาดจะดูแลมันเอง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตลาดแพงเกินไป เมื่อตลาดแพงเกินไปนั่นก็คือ คุณไม่สามารถหาหุ้นได้แม้แต่สักตัวเดียวที่มีราคาที่เหมาะสม หรือตรงกับเงื่อนไขการลงทุนของคุณ สิ่งที่ผมหวังว่าคุณจะจำได้มากที่สุด 1. อย่าเชื่อทักษะและความรู้ของมืออาชีพมากเกินไป 2. จงใช้ประโยชน์และข้อได้เปรียบจากสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว 3. มองหาโอกาสที่ยังไม่ถูกค้นพบ นั่นคือบริษัทที่ยังอยู่นอกจอเรดาร์ 4. ลงทุนในบ้านก่อนที่จะลงทุนในหุ้น 5. ลงทุนในบริษัทไม่ใช่ในตลาดหุ้น 6. อย่าสนใจการผันผวนในช่วงสั้นๆ 7. กำไรมากๆ สามารถทำได้ในหุ้น 8. ขาดทุนมากๆ ก็สามารถเกิดได้จากหุ้น 9. การคาดการณ์เศรษฐกิจนั้นไม่มีประโยชน์ 10. การทำนายทิศทางของตลาดหุ้นในระยะสั้นนั้นไม่มีประโยชน์ 11. ผลตอบแทนระยะยาวจากหุ้นนั้นพอคาดการณ์ได้ และจะเหนือกว่าผลตอบแทนระยะยาวจากพันธบัตรรัฐบาล 12. การติดตามบริษัทที่คุณถืออยู่ไม่มีวันจบ 13. หุ้นนั้นไม่ใช่สำหรับทุกคน และก็ไม่ใช่ทุกช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง 14 ประชาชนทั่วไปได้สัมผัสกับบริษัท และสินค้าที่น่าสนใจในท้องถิ่นเป็นปีๆ ก่อนที่มืออาชีพจะรู้ 15 การได้เปรียบในการรู้จักอุตสาหกรรมนั้นๆ จะช่วยให้คุณทำเงินในหุ้น 19 ในตลาดหุ้นนั้น นกตัวหนึ่งในมือ มีค่าเท่ากับนก10ตัวในพุ่มไม้